Test test กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเจอกันกับช่องป๋าพาปล่อยจอยอีกครั้งนะครับผมวันนี้มา ไลฟ์กาชาเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์เปิดกาชาอีกแล้วนะ กับเกม Genshin Impact นะครับผมก็ วันนี้ผมพอดีมีปรับเรื่องการอะไร อัดเสียงนิดนึงนะพอดีปกติเวลาไลฟ์ผมจะ ชอบเปิด เสียงลำโพงไปด้วยไงแต่วันนี้เลย คือด้วยความที่ข่าวก่อน บังเอิญ มีแชทจากไหนไม่รู้หลงมานั่งดูผมไลฟ์เล่นในเรื่องยาวๆ แล้วเขาก็ถามว่า เสียงมันก้องนี่เพราะว่าเปิดลำโพงเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช่ เพราะว่าแบบขี้เกียจเสียบหูฟัง <laughs> เป็นคนแบบก็เลยไงสุขภาพหูไม่ค่อยดีแล้วแต่คิดไปคิดมา คือด้วยความที่แบบเปิดเสียง ลำโพงไปด้วยแล้วไลฟ์ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วผมเปิดเสียงดังเลยมันก็เลยแบบทำให้แบบเวลาไลฟ์แบบเสียงมันว่าไงคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลย เอ้ยงั้นแต่ถ้าไลฟ์เปิดกาชาก็นิดนึงแล้วกัน ก็แบบ เอาเลย ก็แบบงั้น ใส่หูฟังเอาแล้วกันเพราะไลฟ์ไม่นานนะ แล้วก็วันนี้ถึงคิวนะมาเปิดกาชาหา แม่สาวเนฟ้ากันครับแชทใหม่เลย แชทมาไวมาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องส่งลิงก์อะไร เหมือนชีวิตติด YouTube เลย บอกเสียงไมค์แปลกๆเหรอ ก็ปกตินะ ว่าอันนี้ ก็เลยไงเดี๋ยวลอง ปิดพัดลมอาจจะเสียงพัดลมเป่า เพราะว่าปกติจะเปิดไมค์เอ้ยเปิดลำโพงเสียงลำโพงใส่ไมค์ได้ไงแต่นี้คือ ผมปิดเสียงลำโพงทิ้งนะแล้วก็แบบใช้หูฟังมอนิเตอร์เอา แต่ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงเดี๋ยวไว้ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวลองออกไปเช็คดูทีนะ ก็มาไลฟ์นี่เปิดหาแม่
教令院には頭のいい連中が集まってるけど、ありがとね、サングマハベイ様。
เจเจเนเปอร์เดี๋ยว พอดีมันขึ้นอีเวนต์อะไรนะ
あんたのおかげで今日はいい一日になりそうだ。
เก็บ ความรู้สักอย่างแป๊บหนึ่ง
ああ、それと、このスメールのお酒。
เห็นโดริชิไรก็
気に入っていただけたみたいでよかったですわ。
ปั่นทุกทีเลย
来月の仕入れでは
คือไปเห็นในคอมมูเขาบอกว่านักพากย์โดรินี่คือเขาจำไม่เคยได้ว่าแต่ละแปลภาคแต่ละ
手下に多めに送ってもらいましょう。
dialogue เป็นภาคเลยบ้างเหมือนเขาด้นสดตลอดเวลา อย่างฮา
お願いですから気に入らないでくださいませ。
一本だけにしとこうかね。今回の酒代は
ใช่ใช่เมื่อกี้คือเปิดพัดลมสายไปโดนไมค์ไง
ツケにしといてくれ。月末にまとめて精算するよ。
อันนี้ปิดพัดลมทิ้งไปแล้วน่าจะเสียงน่าจะนิ่งแล้ว
ああ、ヤホダがこっそり注文したドリーはあの商談を取るため。
え、怪しい。ネフェルにしてはやけにすんなり引き下がりましたわね。は
แต่เดี๋ยวนี้เกน
あ、らららら。
いや、そこまでしてくれなくて大丈夫。
ชินเริ่มมีเขาเรียกไงมี ก็เรียกเริ่มปรับเรื่องการเล่นมุกเล่นอะไรค่อนข้างดีขึ้นเยอะเรื่อยๆนะตั้ง
ドリーさんのことは信用してるからね。同じスメール出身の私から
แต่เมืองนัตลันแล้ว
酒代をぼったくるなんて。
พาไปพอมาเมืองหนองคายนี่รู้สึกว่าแบบมุกมันแบบเหมือนดูอนิเมะตลกตลกเลยอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี่จะค่อน
そう、ドリー。あの商談はあんたに譲った。
あららら
ข้างแข็งนะ
ら、おかげ。あ、この女。
同郷同士の雑談さ。
ฟังเสียง ทั้งหาทั้งรำคาญนี่เสียงโดลี
参加したいなら歓迎するよ。今のところ特に面白い。そんなくだらない話より気になってた。確かにそういう時。
この女。え、あ、いや、ちょっと待ってくださいまし。あっちゃ。ここぞという。
ほう、アザールの失脚後、臆病者が。
あ、それはもう、そんなことを気にしてたって、しょうがないですわ。
<laughs> まるで七聖召喚じゃない。
その通りですの。ですが、私は。
あんたが自分の故郷をそこまで。いい商売の秘訣を聞けんで、逃げ出した臆病者どもは、あんたと。
พูดถึงเกมการแล้วก็เสียดายจริงๆผมก็ชอบเล่นมากนะตัวที่การ์ดของเกมนี้แต่แบบ ไม่ว่างเล่นเลย <laughs> นะมา นี่นั่งอยู่ห้องทำงานเลย <laughs> อันนี้คุณลูกน้อง <laughs> นี่ครับก็ เรา
行け。
คู่ขาคู่เกย์ของเจเนเฟอร์นะครับเจหลังหน้าของเรามา มาเปิดกาชาดีกว่านะครับ คราวที่แล้วผมตอนนี้พอดีเลย คราวที่แล้วเปิดเจหลันมาไป โดนไปเท่าไหร่75 โล ศูนย์ใหม่ นี่จะเปิดตู้ถาวร ล้างเกลือไป ดีดีหอกฟาโว คือมีหอกฟาโวขัด5 2อันแล้ว วางอยากได้อันที่3เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรขี้เกียจเปลี่ยนอาวุธตัวละครเวลาเล่น นะมาถึงคิวเจเนเฟอร์ของเรานะ ไป ลุย10 โลแรก กด โอ้สรุป เดวิชิตนี่แทบไม่ได้ใช้เดี๋ยวนี้20 โลมา อุ้ยตกใจโหเมื่อกี้นึกว่าทอง เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้มิกาลงตู้มา30 โอ้โห อย่างเกลือ โอ้ได้อาวุธอีก อาวุธก็ง่อย แต่40โปรครับ ทองไหมไม่ทอง ม่วงเดียวด้วย10ลึกลึก เดี๋ยวนี้ ลึกหลายเกมติดแล้ว โอ้โห ไอโดลีเมื่อกี้เพิ่งเจอมาลงตู้นี้เฉย โอ้60แล้วนะมาเร็วเร็วเจมา เจมาโอ้โหเจ70โลต้องทองแล้วต้องทองแล้ว เฮ้ย โอ้โหตกใจมาถึงตัวละครมาก่อนเลย มาครับมาครับ เจนนิเฟอร์แมวเหมียวคนรักแมวต้องเข้าใจ เอ้ย
こんにちは。あたしはネフェル。
สุดยอด
気分の館のオーナーだ。
เรียบร้อยครับ70โลนะครับ คือด้วยความที่ เม็ดกาชาเกนชินผมก็เริ่มร่อยหรอลงทุกวัน มีช่วงที่แบบขี้เกียจไม่ได้เล่นเกมเลยก็เลยแบบ โอเค นี่เป็นไงเห็นป่ะจัดทีมมารอแล้ว อันนี้สาวน้อยร้อยมีม จะพูดอะ แชทบอกเซ็งเลยนะ วันนี้ กาชาลึกไม่ลึกลึกไม่ว่าขอไม่หลุดก็พอนะ ของผม มีฟาร์มไว้รอแค่นี้แหละแต่เดี๋ยวต้องไปฟาร์มของบอสใหม่นะฮะ ช่วงนี้ตัวละครเจเข้ารัวๆนะผมแพ้สายเจนะบอกเลย นะโอเคครับผมก็มาไลฟ์ Day 1 นะ คือไม่ได้ไปดูรีวิวอะไรเลยว่า เขาเล่นยังไงแต่เห็นน้องยังงาบอกอะไรชาร์จตีอย่างเดียว เดี๋ยวไว้ค่อยไปดูรีวิววิธีการเล่นทีนะผมนะอันนี้ก็มาไลฟ์ สั้นๆนะผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเดี๋ยวช่วง
物事を観察するときは
วันหยุดนี้ผมน่าจะมาไลฟ์เล่นในเรื่อง Zenless Zone Zero นะ
目に頼りすぎちゃいけ ないよ。人は見たいものだけを見る癖がある。
มีเนื้อเรื่องเข้ามาเต็มไปหมดเลย คือด้วยความอยากลองทดลองเล่นเจปลาหมึกเนี่ย
大事なのは自分を過信しないことだ。
ต้องเดี๋ยวลองไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะครับ วันนี้รอดตัวนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับไปแล้ว